ถึงจะสิ้น วิญญาณกี่ครั้ง ฉันก็ยังรักเธอฝังใจ
ยังร้องเล่นกันได้เข้าขาเหมือนเดิมนะคะ จะเพลงช้าหรือเร็วก็เอาอยู่ค่ะ เพราะแม้จะห่างเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ๆไปนาน แต่ทั้งโก้ Mister Saxman และปุ้ยดวงพรเขาไม่ได้หยุดซ้อมกันค่ะ ก็ยังเตรียมพร้อมนะคะ ได้กลับมาโชว์อยู่ตลอดเลย ยิ่งตอนนี้มีการคลายล็อกก็มีความหวังขึ้นมาค่ะ ว่าจะได้กลับมาทำงานกันแบบเต็มที่ เพราะว่าที่ผ่านมาเดือดร้อนจากพิษโควิดไม่ต่างจากศิลปินคนอื่นนะคะ โดยเฉพาะคอนเสิร์ตแจ๊สค่ะ ปกติเนี่ยเขาจะจัดทุกปีก็จัดกันไม่ได้นะคะ คุณโก้เองบอกเลยไม่มีรายได้เข้ามาเลยค่ะ จนต้องตัดใจขายแซกโซโฟนไปแล้วนะคะ เพื่อประคองรายจ่าย แต่ทั้งคุณปุ้ยและคุณโก้บอกเลยนะคะว่าพยายามจะหาโอกาสในช่วงวิกฤตค่ะ ทั้งทำเพลงใหม่ๆเก็บไว้ ลุยแพลตฟอร์มออนไลน์ ไปจนถึงการปรับตัวสอนดนตรีแบบออนไลน์ค่ะ
ก็เวลาเราเราจะสอนออนไลน์เองเนี่ยเราก็จะต้องเตรียมไฟเตรียมนู่นเตรียมนี่เตรียมนั่นนะคะแล้วก็เตรียมคอนเทนต์ที่ดี ปุ้ยเชื่อว่า สิ่งที่ได้คือได้วิธีการปรับตัวให้เราในอยู่รอดแล้วก็หาหาบวกในลบให้เจอแล้วก็ถ่ายทอดสิ่งดีๆบอกเข้าไปว่าเออมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเราค่อยๆปรับตัวไปแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตอ่ะอยู่ก็จะเก่งไปอีกอีกอีกระดับหนึ่งแน่นอน
แน่ๆคือมารวมกันเยอะๆเนี่ยพี่ว่ามันยังยังไม่ค่อยได้อะเนาะ ก็ สร้างเพลงใหม่แล้วก็หาเวใหม่ๆในการเผยแพร่เพลงนะครับจริงๆแล้ว Facebook YouTube ก็ง่ายที่สุดเลยนะพี่ว่านะมันก็แบบก็ส่งกันไปแชร์กันไปเราต้องช่วยๆกันหนุนเพลงใหม่ๆหนุนงานดนตรีใหม่ๆ สร้างกิจกรรมใหม่ๆบรรเลงให้เยอะขึ้น คนน้อยลงไม่เป็นไร แต่ขอให้ทำถี่ๆ
นอกจากจะปรับตัวกับการทำงานแบบ New Normal แล้วนะคะ ในช่วงโควิด คุณโก้เองยังได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ค่ะ ก็คือเปิดตัวแอปพลิเคชันสอนดนตรี หวังให้เข้าถึงคนรุ่นใหม่ที่อยากจะเรียนดนตรีมากขึ้นนะคะ ส่วนแผนจัดคอนเสิร์ตแจ๊สที่ต้องหยุดไปตอนนี้ก็เริ่มกลับมาลุยกันเต็มที่แล้วค่ะ ถ้ากลับมาจากคอนเสิร์ตได้เมื่อไหร่ เขาบอกว่าพร้อมเดินหน้าทันทีค่ะ